Clean order, very tries a shot! He finished with such aplomb. Has a goal!
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine.
สวัสดีครับ ผม bomzaghi4 นะครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูนักเตะของปืนใหญ่อาร์เซนอลกันบ้างนะครับ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ค่อยโด่งดังอะไรมากนะครับ รวมถึงค่าพลังก็ดูไม่สูง แล้วยังเป็นนักเตะบอลทองด้วยซ้ำนะครับผมแต่หลายคนก็คงอยากได้เหมือนกันนะ เพราะว่านี่เป็น featured player ครั้งแรกของเขานะครับ เจ้าหนูเอมิล สมิธโรว์นั่นเองนะครับนี่ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้นนะครับ ตำแหน่งหลักเนี่ยคือมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับผม แต่จากโปรไฟล์สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งมากนะฮะ โดยเฉพาะแนวรุกนะครับ ยกเว้นกองหน้า ซี เอฟ นะฮะ เดี๋ยวผมจะจับลงทุกตำแหน่งเลยนะฮะ แล้วก็จะใช้ไอเทม Position Booster ให้ครบหมดเลยนะครับ ดูซิว่าค่าพลังในแต่ละตำแหน่งเมื่อ boost แล้วเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะฮะ อันนี้คือค่าพลังก่อน boost นะฮะ ปีกซ้ายปีกขวาจะอยู่ที่ แปดสิบหก นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนแผนเปลี่ยนโค้ชนิดนึงนะครับ เพราะว่าจากโปรไฟล์เนี่ยเขาสามารถยืนมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายมิดฟิลด์ฝั่งขวาได้ด้วยนะครับ แบบไม่ต้อง boost ตำแหน่งเลยนะฮะเนี่ยฝั่งขวา เก้าสิบ นะครับ ฝั่งซ้ายก็ เก้าสิบ นะ แต่เพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวจะลองใช้ไอเทม Position Booster นะครับ ให้ครบทุกตำแหน่งไปเลยนะครับอ่ะกดครั้งแรกจะเป็นมิดเอ่อปีกขวานะครับ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะฮะ คือยืนได้หมดยกเว้น ซี เอฟ กองหน้าตัวเป้านะครับ แล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ ที่เหลือได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็กองหลังนะไม่ได้นะครับผม แนวรุกก็ได้หมดนะ ยกเว้น ซี เอฟ อย่างเดียวนะครับ อ่ะกดต่อครับ รู้สึกจะมีอ่ะปีกซ้ายนะฮะ ปีกซ้าย แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับ แล้วก็เหลือ เอส เอส กองหน้าตัวต่ำด้วยนะครับ จะเหมาะหรือไม่เหมาะไม่รู้ฮะ เดี๋ยวลองกดให้ครบ ทุกตำแหน่งนะครับ จะได้เห็นค่าพลังที่แบบหลังจาก boost ไปเลยนะครับ อ่านี่หมดแล้วนะครับ นี่หมดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองจับลงทีละตำแหน่งนะครับ หลังจากที่ boost แล้วนะ อันนี้ boost ครบแล้วนะครับ อันนี้เพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายฝั่งขวามันอยู่ที่ เก้าสิบ อยู่แล้วนะครับ ซี เอ็ม เอฟ เนี่ยเป็น แปดสิบแปด นะครับ ซี เอ็ม เอฟ ปรับเป็น แปดสิบแปด นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนแผนครับ ถ้าเป็น เอ เอ็ม เอฟ เนี่ย เก้าสิบสอง อยู่แล้วนะครับ ปีกซ้ายปีกขวาครับก็เป็น แปดสิบแปด เช่นกันนะฮะ ซี เอ็ม เอฟ กับปีกซ้ายปีกขวาเท่ากันเลยนะครับ เท่ากันเลยนะ ถ้าเป็น เรื่องของการยืนตรงไหนเหมาะเนี่ยเดี๋ยวต้องดูในเกมนะครับ มาดูรายละเอียดค่าพลังกันก่อนนะครับ ความสามารถในการเติมเกมรุกเล่นเกมรุกเนี่ย แปดสิบหก นะฮะ ball control dribbling tight possession อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แปดสิบเก้า เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบ นะฮะส่งสั้น แปดสิบหก นะฮะส่งยาว แปดสิบสอง นะครับอาจจะน้อยไปหน่อยสำหรับมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับผม จบสกอร์ก็ค่อนข้างน้อยนะครับ แปดสิบ เท่านั้นนะฮะยิงลูกฟรีคิก แปดสิบสอง นะครับลูกบอล side แปดสิบหก กลางๆนะครับสปีดเนี่ย เก้าสิบสาม แต่สปีดต้น เก้าสิบห้า นะนี่เป็นสาเหตุที่เล่นปีกได้ด้วยนะครับมีสปีดต้นดีนะครับ kicking power ยิงแรง แปดสิบเจ็ด นะครับผมแล้วก็ความแข็งแกร่ง แปดสิบ balance ทรงตัว เก้าสิบห้า เลยทีเดียวนะครับความอึด เก้าสิบสอง นะครับการใช้เท้าซ้ายอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับส่วนสกิลนะครับมี หก สกิลนะครับอาจจะยังอ่อนประสบการณ์ไปนิดนึงนะฮะมีสกิลครองบอลถึง สี่ สกิลนะครับ Double Touch Cross Over Turn Cut Behind and Turn Step on Ball Control นะฮะแล้วสกิลทำชิ่งนะครับ One Touch Pass นะฮะสกิลเรียกฟาวล์ Gamemanship Playing Style ของเขาจะเป็น Creative Playmaker ครับ ก็อย่างที่บอกต้นคลิปนะครับว่านี่เป็น Featured Player ครั้งแรกของเจ้าหนูเอมิล สมิธโลเลยนะครับผมซึ่งค่าพลังเนี่ยเมื่อดูที่ค่าพลังอย่างเดียวเนี่ยอาจจะดูงั้นๆนะฮะก็เป็นนักเตะระดับบอลทองเนาะ base player เนี่ยเขาเป็นนักเตะระดับบอลทองแดงเท่านั้นนะครับผมพอเป็น feature ก็ก้าวกระโดดมาเป็นบอลทองเลยเนาะคือสาวกปืนใหญ่บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำเด็กปืนให้มีค่าพลังโหดๆสูงๆแบบ ทะลุร้อยบ้างนะครับนี่ก็อายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นนะฮะจริงๆมันขึ้นอยู่กับ <laughs> มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างเนาะคือถ้าเกิดว่าจะทำนักเตะตันทะลุ เก้าสิบเก้า ทะลุร้อยหมดเนี่ยผมว่ามันก็จะไม่น่าเล่นเนาะ <laughs> มันจะไม่น่าเล่นนะฮะแต่ก็อาจจะมีคำถามย้อนมาว่าเอ้ยแล้วแล้วแรดฟอร์ดเก่งขนาดนั้นเฉรือแล้วอันซูฟาติเก่งขนาดนั้นเฉรือนะครับผมแหมมันก็พูดยากเนาะถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นแฟนของทีมนั้นๆนะครับทุกคนดูจังหวะนี้สวยมากเลยผมชอบจังหวะนี้มากนะ นี่อันนี้ขออภัยด้วยนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อเป็นอาร์เซนอลนะฮะใส่เสื้อลิเวอร์พูลแต่ว่าดูแตะลอดครับ <laughs> แตะลอดก่อนที่จะยิง <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะ ดูอีกทีนึงฮะมุมนี้ชัดเลยนะฮะ นี่เกนดูซี่ จ่ายมาแล้วแตะลอด <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่เอาจังหวะนี้มาให้ดูเพราะว่าใส่เสื้อลิเวอร์พูลแต่ว่าแตะลอดแบบนี้ก็เอามาให้ดูนิดนึงนะครับ <laughs> เออเอาเรื่องเหมือนกันนะครับทุกคนคือต้องบอกว่า นักเตะแพ็คของอาร์เซนอลก็มีนักเตะหลายคนนะฮะที่ค่าพลังสูงนะครับแต่ผมเลือกที่จะขอรีวิวนักเตะคนนี้ก่อนนะครับเพราะว่า นักเตะคนอื่นเนี่ยมาหลายครั้งแล้วแล้วผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมซึ่งแหมมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะแต่สำหรับนักเตะที่แบบเป็น featured player ครั้งแรกเนี่ยผมขอขออาจจะเน้นนิดนึงนะฮะหรืออาจจะเป็นนักเตะที่แบบว่าอ๋อนานๆนะครับผมเราจะได้เห็นเขาในรูปแบบ feature กันบ้างนะครับตั้งแต่ภาคเก่าๆแล้วเนี่ยพอมาแบบนี้นะฮะมันก็ต้องมาทดลองกันบ้างนะแล้วก็เป็นนักเตะระดับบอลทองด้วยนะครับต้องบอกก่อนนะฮะค่าพลังเนี่ยไม่สูงแล้วก็ความสามารถเนี่ยก็งั้นๆนะครับผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆอ่ะแถม skill ก็มีน้อยด้วยนะฮะทำให้บางคนอาจจะไม่อยากได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่เด็กปืนจริงๆอ่ะคงไม่อยากได้เลยนะฮะถ้าเกิดใครไม่ใช่เด็กปืนก็คงอยากได้นักเตะปืนที่มีค่าพลังสูงๆอย่างโอบามายองนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ฟอร์มจะดีด็อกอยู่นะครับปาเตเปเป้นะฮะซาก้าก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ชอบนะครับผมแต่ก็อยากจะนำเสนอในหลากหลายรูปแบบหลายๆมุมกันบ้างนะครับ เอาตรงๆนะความสามารถกลางๆนะครับแต่ว่าการเล่นเนี่ยมันก็มีจังหวะที่พอได้ชมเขาบ้างนะครับพอได้ลุ้นบ้างนะครับแต่ข้อเสียมันเยอะเหลือเกินนะโดยเฉพาะเรื่องของการยิงนะมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ผมชอบในเรื่องของการยิงด้วยครับคือไม่ใช่ว่าเลี้ยงบอลครองบอลดีอย่างเดียวจ่ายบอลดีอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่ายิงไม่ดีนะฮะเนี่ยยิงแป๊กออกไปอีกแล้วครับ แล้วไม่มี skill ยิงสนับสนุนเลยนะฮะแต่มี skill หก skill นะครับเราไปเปิดเพิ่มได้นะเนี่ยจังหวะแบบนี้นะถ้าเกิดมี skill หรือมี finishing ที่มันดีกว่านี้นะจะหวังผลได้มากกว่านี้นะครับ ถ้ายืนเป็น เอ เอ็ม เอฟ นะจุดอ่อนก็คือเรื่องของการยิงนั่นแหละครับเรื่องของการทำเกมนะฮะการครองบอลเนี่ยมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีโดยเฉพาะเรื่องของ skill นะครับมีสนับสนุนหลาย skill เลยนะฮะในเรื่องของการครองบอลนะครับทำให้ใช้ใช้ท่าได้เยอะนะโดยเฉพาะใครที่แบบชอบล็อกชอบเลี้ยงเนี่ยนะแต่มันอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับสำหรับการเล่นออนไลน์นะเออเราก็พูดแบบกลางๆไปเนี่ยดูจังหวะปั่นนะพยายามชงให้ปั่นแล้วชงให้ยิงแล้วนะครับแต่หลายๆลูกก็ยิงออกกรอบไปเยอะนะครับ finishing น้อย skill ก็ไม่มีสนับสนุนนะครับผมนะไปเปิดเพิ่มได้นะถ้าเกิดใครแบบจะปั้นเขาเป็นตัวยิงนะไปเปิด skill ยิงเพิ่มได้ครับ หรือว่าจะเอาเป็นตัวสำรองก็ไปเปิด Fighting Spirit ก็ได้ครับแล้วแต่ชอบนะครับคือ skill มันเยอะนะที่จะเปิดให้นักเตะคนนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะเติมเต็มส่วนไหนของเขานะฮะเพราะว่ามันมันมีสิ่งที่ต้องเติมเต็มเยอะเลยนะฮะยังยังต้องเก็บเลเวลอีกเยอะนะครับยังต้องการชั่วโมงบินอีกเยอะสำหรับนักเตะคนนี้ในชีวิตจริงนะฮะแต่อายุเพียงแค่ยี่สิบปีครับยังมีเวลาอีกเยอะในการพัฒนาตัวเองนะฮะยิงตู้มเข้าไป ไม่ใช่ว่าค่าพลังน้อยแล้วยิงไม่ดีนะครับมันก็มีจังหวะที่ยิงได้ดีด้วยนะครับไม่งั้นเราก็จะเล่นบอลขาวเราจะเล่นไทยลีกกันไม่เก่ง เพื่ออะไรใช่ไหมฮะนักเตะระดับนี้ยังไงก็ต้องเก่งกว่าระดับไทยลีกหรือระดับ <laughs> บอลขาวอยู่แล้วโอ้ผมไปเปรียบเทียบอะไรขนาดนั้นนะฮะคือบางคนน่ะเล่นนักเตะเก่งๆจนจนชินไงพอมาเล่นนักเตะระดับบอลทองหรือนักเตะที่แบบแหมค่าพลังไม่สูงแบบนี้เนี่ยก็อาจจะบอกว่าอ่อนกากนะฮะแต่คุณลองไปเล่นนักเตะบอลขาวดูแล้วมาเล่นนักเตะระดับบอลทองแบบนี้นะฮะเก่งเอาเรื่องนะครับเก่งเอาเรื่องนะครับทุกคน จริงๆตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยถ้าเกิดเมซุตโอซิลเทพปือยังอยู่เนาะก็คงเป็นเป็นเขานะครับผมที่ยืนตรงนี้นะแต่ตอนนี้ก็คงรอมาตินโอเดการ์ดนะฮะตัวใหม่ของอาร์เซนอลที่จะติด feature มานะครับเมื่อไหร่ก็คงต้องจับสมิธโลเนี่ยไปเล่นเป็นตำแหน่งอื่นนะแต่ถ้าเกิดปีกซ้ายปีกขวาก็มีซาก้ามีเปเป้อยู่แล้วไงก็ จะลงตรงไหนแล้วทีเนี้ย ซี เอ็ม เอฟ ไม่รู้จะเหมาะหรือเปล่านะครับนี่มี skill cross over turn หรือว่าโรนัลโด chop ด้วยนะครับ นักเตะมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบตายตัวที่ตำแหน่งนะลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ถ้าเกิดใครไม่ได้เล่นแผนที่มี เอ เอ็ม เอฟ นะฮะก็จับไปเล่น ซี เอ็ม เอฟ หรือว่ามิดฟิลด์ฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้นะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเขามี speed ต้นดีแล้วก็ speed เนี่ยสามารถเป็นตัวที่พาบอลไปกับเท้าได้นะครับในเรื่องของการครองบอล สำหรับใครที่ทำ full team อาร์เซนอลนะฮะ แล้วมี feature หลายคนแล้วนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็น backup ตัวอื่นได้หลายตำแหน่งเลยนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ไปเปิด skill super sub เพิ่มนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะให้เขายิงดีขึ้นก็ไปเปิด skill ยิง แล้วก็เลือกกันเลยครับ อยากได้ skill ยิง skill ไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาไปดวลกับเพื่อนหรือไปทำ ทีมแข่งอย่างอื่นที่ไม่ใช่ full อาร์เซนอลก็คงสู้ลำบากเหมือนกันนะครับ ต้องการชั่วโมงบินอีกเยอะสำหรับนักเตะเจ้าหนูคนนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
The idea was right, the delivery wasn't. They can revisit that on their own. Here's Aubameyang. The moment they left this it looked unstoppable. That was just lovely.